หนึ่ง สองสาม ว้าว หนู
นี
นี่่นี่ไดโนเสาร์คอยาวนั้นตัวคอยาว หนูในรางวงกลมมันวิ่งได้นะในรางเมื่อกี้มันวิ่งไม่ค่อยได้อะ
ลูกมาวี
โอ้ในรางวงกลมมันวิ่งฉิวฉิวเลย
ลูกมาวี
เดี๋ยวเอาลูกมันเอาเอาลูกมันไปพ่วงด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องนิกกี้จะมาแกะกล่องของเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูนะว่าข้างในคืออะไร น้องนิกกี้รู้ไหมข้างในคืออะไร คืออะไรครับ
อย่าอยู่สวย
รางรถไฟอะไรครับ
เช้า
ไดโนเสาร์มาดูซิว่าจะใช่หรือเปล่า แม่จะแกะให้นะ
อย่าอยู่ไฟเช้า
โอ้ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย
อืม โอ้โห ออกไหมครับ นี่อู้หูน้อง
อันนี้
ๆว้าว นี่แทนแทนแทน
มาจาก เจ
แทนแทน
มาเลยค่ะ
มาแล้วครับนี่รางรถไฟไดโนเสาร์ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยสิ หันหน้ามาให้เพื่อนๆดูสิลูก <laughs> นี่หันข้างนี้หันข้างนี้ นี่รางรถไฟไดโนเสาร์นะน้องๆเดี๋ยวเราจะมาประกอบรางรถไฟไดโนเสาร์กันนะ แกะ แกะเลย
ไม่เกิดอยู่
นี่
ไม่รู้
นี่ เอาออกมา ไดโนเสาร์ออกมาสิ หนึ่ง สองสาม ว้าว หนู
นี
นี่่นี่ไดโนเสาร์คอยาวนั้นตัวคอยาว
เอาดูมัน
อันนี้ลูกมันโอ้มีลูกมันอีกสามตัวด้วยนะ โอ้ลูกมันอีกสามตัว
เขีย
อืมนี่อันนี้สีอะไรเนี่ยอันนี้สีอะไร สีส้ม
เขียว โอเว
เอออันนี้สีอะไร สีอะไรครับ
สีเหลือง
สีน้ำเงิน
บัว
บลูนี่แล้วก็มีต้นมะพร้าวมาสองต้นนะนี่
ตก
ต้นมะพร้าวสองต้น แล้วก็มีรางรถไฟนี่รางรถไฟ เดี๋ยวแม่จะประกอบรางรถไฟให้อ่ะมาจะประกอบ ประกอบรางรถไฟให้ อืมแม่จะประกอบรางรถไฟให้นะ แบบตรงๆก่อนนี่ตรงๆตึ๊บ นี่แม่ประกอบรางรถไฟให้นี่ นี่ก็อันนี้โค้งๆโค้งๆเดี๋ยวเอาโค้งๆก่อนโค้งๆ อืม เอาทำไมกดไม่ลงอ่ะ อืมอืมโค้งๆก็อันนี้โค้งๆมาด้วยนี่ นี่แล้วก็อันนี้มาต่อต่อต่อโค้งอีกเหรอโค้งเยอะจังนี่ นี่ อืม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโค้งทางนี้เดี๋ยวโค้งทางนี้ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จลูก อืม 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 นี่น้องๆแม่ต่อรางรถไฟเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวเรานี่เอาต้นมะพร้าวมาตั้งสิ เอาต้นมะพร้าวมาตั้ง เออ นี่ นี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไดโนเสาร์มาวิ่งนะน้องนิกกี้หยิบแม่มันมาแม่มันเอาแม่มันมา เออแม่มันมาแม่มันเนี่ยต้องเราต้องใส่ถ่านด้วยนะน้องๆเดี๋ยวให้แม่ดูซิต้องใส่ถ่านกี่ก้อน นี่นะคะน้องๆตัวไดโนเสาร์แม่แม่มันนะต้องเราต้องใส่ถ่านตรงหลังนี่นะเราเลื่อนหลังมันออกมานะนี่เราจะใส่ถ่านตรงนี้ใส่ถ่านหนึ่งก้อนนะคะเดี๋ยวเราเอาถ่านมาใส่ นี่แม่จะใส่ถ่านแล้วนะ นี่ใส่ถ่านหนึ่งก้อนแล้วเราก็ปิดปิดหลังเลย ปิดหลังเลยปึ๊บแล้วเราก็เปิด นี่เห็นไหมมันกระดุกกระดิกขามันกระดุกกระดิกแล้วเดี๋ยวมาน้องๆเดี๋ยวแม่จะให้ไดโนเสาร์วิ่งบนรางรถไฟแล้วนะมาเอาลูกมันมาต่อนิกกี้เอาลูกมันมาต่อ ลูกมันมาต่อตูดมันมาแม่ต่อให้อ่ะ อึ๊บ เอาลูกมันมาต่อตูดเลย นี่อ่ะตัวนี้ต่อสีฟ้าสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินต่อบลู อ่ะต่อไปสีอะไรสีม่วงอ่ะสีม่วงมาต่อ นี่เดี๋ยววางมันดีๆก่อน มันตกรางแล้วเดี๋ยวมันไม่วิ่ง ถ้ามันตกรางแล้วมันจะไม่วิ่ง
สมาธิ
ไปแม่ไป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 เลย อ้าว แม่หยุดแล้วเหรอแม่เอาแม่พาไป เอาแม่พาไปแม่พาไป แม่พาลูกไปเลยแม่ แม่พาลูกไปเลยแม่ <laughs> ทำไมแม่ไม่พาลูกไปอะแม่ <laughs> ฮะ เอาแม่พาลูกไปสิแม่ ไม่ต่อ <laughs> โอ้ แม่มันมาติดแม่มันชอบติดตรงตรงทางโค้งอ่ะ เอาเอาเดี๋ยวให้มันไปเองลูกเดี๋ยวให้มันไปเองเอามาได้ไหมล่ะ เอาได้ไหมล่ะแม่มันอ่ะ อ๋อนิกกี้ช่วยเหรอ <laughs> นิกกี้ช่วยอ๋อนิกกี้ช่วย อ่าอ่าเดี๋ยวมันแม่มันมาแล้วแม่มันมาแล้ว โอเคโอเค โอเคโอเคเอามามามาแม่ช่วยแม่ช่วยเอามันไปแล้วไปแล้วปล่อยนิกกี้ปล่อย ว้าว <laughs> เฮ้ย ไปเลย <laughs>
อะไร
มันเป็นอะไรมันไม่วิ่งใช่ไหมมันเป็นอะไร โอ้แม่มันพาลูกมันไปทางนู้นแล้วว่ะ เอานิกกี้หาเอามันมาทางนี้ดินิกกี้เอามันมาทางนี้ เกี้ยวเอาแม่มันมาทางนี้อ่ะปล่อยปล่อยนิกกี้ปล่อย ปล่อยให้แม่มันเดินมา ปล่อยให้แม่มันเดินมา เอออยู่แม่มันเดินมาแล้ว โอ้แม่มันพาลูกมันเดินมาแล้ว
มานูแล้ว
ไปนู่นแล้ว นี่มันจะเดินไปชนต้นไม้ไหมโอ้ไม่ชนโอ้มันเดินมาหารางมัน นี่ให้ให้มันไปชนต้นไม้นี่ ตุ้มชนต้นไม้เลย
มาเจอมาเจอเลย
เอาไป ให้มันไป แล้วหยิบมาแล้ว อ้าวล้มลูกล้มแล้วแม่ลูกล้มแล้วแม่ เอาเอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โดน
โอ้ลูกล้มลูกล้มจับลูกจับลูกตั้งดีๆดิ จับลูกตั้งดีๆดิ แม่ครับแม่ครับลูกไปด้วยครับ แม่ครับให้ลูกไปด้วยครับ
ตัว สอง
แม่ต่อรางรถไฟเป็นวงกลม นี่นิกกี้เอาไดโนเสาร์มาเล่นในรางวงกลมดูดิ
บก บก
เออ อ่ะเดี๋ยวให้มันวิ่งเป็นในรางวงกลม วิ่งได้เปล่า โอ้วิ่งได้วิ่งได้ <laughs> ว้าวล้ม
เดี๋ยว
ล้มเลย
จะ
ล้มเลย โอ้ในรางวงกลมมันวิ่งได้นะในรางเมื่อกี้มันวิ่งไม่ค่อยได้อะ
รู้ไหมวิ
โอ้ในรางวงกลมมันวิ่งฉิวฉิวเลย
รู้ไหมวิ
เดี๋ยวเอาลูกมันเอาเอาลูกมันไปพ่วงด้วย โอ้แม่มันลากลูกไม่ไหวแน่เลยอ่ะ ลูกมันหนัก <laughs> ลูกมันหนัก อ่านิกกี้ลองปล่อยสิ ปล่อยให้แม่มันพาไปสิ
ตัวแม่มันจะเดินตัวไม่รอด
<laughs> เอา เอาเข้ามา เอา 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 ไปได้ไหม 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 ไปไม่ได้อะลูกมันหนักเกิน โอ้ยไปได้หน่อยนึง เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว ปี๊ดอ่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะครับ
จะทำอะไร
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
เนี่ยดูดิ NickyNan Channel